สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม
สุดฮิต สุดปัง
ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนสุริยะจันทรานะครับซึ่งว่ากิจกรรมนี้สมมติต้องการสุ่มจนได้ skin ต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองวันนี้เทมซีมีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 19 เมษายนนะครับก็ราวๆ 6 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับมาดูกันซิว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยแต่ก่อนแต่ดั้งแต่เดิมนะเป็นรูปแบบของการใช้คัมภีร์ขั้นสูงในการสุ่มนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใช้คัมภีร์พิเศษในการสุ่มนั่นเองนะครับถ้าถามว่าแตกต่างกันยังไง <laughs> นะครับผมจะบอกว่าเหมือนเป็นการ ได้คูปองมากกว่านะ GM จะได้คูปองมากขึ้นเพราะว่าคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยเรามีการเก็บสะสมไว้มากพอสมควรแล้วแต่ว่าคัมภีร์อันใหม่เนี่ยเราจะไม่ค่อยมีการเก็บสะสมมากเท่าไหร่นั่นเองนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับเขาบอกว่าการันตี1 skin ใน 12 ครั้งนะครับก็ 1 ครั้งใช้ทั้งหมด 5 คัมภีร์พิเศษนะครับ 12 ครั้งก็เท่ากับ 60 คัมภีร์พิเศษ หรือว่า 300 คูปองนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับมันมีพวกนะครับผมแพ็คพวกนี้ทุกคน แพ็คของมันนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะลดราคาลงไปได้อีกนั่นเองนะครับเนี่ยอย่างเช่นแพ็คเนี่ย140 คูปองนะครับได้ตั้ง 40 ชิ้นนะครับ ก็เรียกว่าเติมอันนี้ไปก็จะได้เท่ากับทั้งหมด 280 คูปอง แถมได้อีก 70 คัมภีร์พิเศษนั่นเองนะครับเรียกว่าคุ้มๆเหลือๆเลยนั่นเองนะครับก็แนะนำให้ซื้อพวกโปรโมชั่นก่อนละกันเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ระหว่างการสุ่มทุกคนมีโอกาสได้รับของรางวัลดังนี้นะครับแต่ว่าโอกาสได้เนี่ยน้อยมากๆทุกคนแล้วก็ไม่มีพวกชิ้นส่วนให้เอาไปแลกด้วยนะครับเรียกว่าจ่ายจบครบที่เดียว <laughs> จบที่ 300 คูปองนั่นเองนะครับตามนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ทุกคนคิดว่าคุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับว่าคุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่นั่นเองนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่ช้าเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างแล้วกันนะครับไปดูกันเลย let's go มาดูกันเลยว่าใครในคลิปที่แล้วเราจบกันบ้างนะครับ วันนี้ก็กำลัง stream อยู่แล้วกำลังอัดคลิปอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้จะมีการลงคลิปนะครับเกี่ยวกับสปอนเซอร์นะครับผม สวัสดี stream วันนี้จะลองกดดักพี่ดูมาแล้วผม สวัสดีช่องนี้ไม่เคยสุ่มอะไรให้ดูเลยครับว้าย พูดความจริง <laughs> สวัสดีคุณกิโดคุงนะครับผมสวัสดีคุณอาร์เรียสวัสดีคุณ น้องอะไรเนี่ยน้องตะวันนะครับผมสวัสดีน้องซินเนสเรียด้วยนะครับผมสวัสดีคุณข้าวโอ๊ตสวัสดีคุณซินเอนิโอสวัสดีคุณไทยสกายสวัสดีคุณนินัทโนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจบถ้าใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า26สำหรับคลิปวันนี้นะครับขอบคุณสวัสดีคุณอาเต๋อด้วยผมรอกิจกรรมใหม่นะครับได้รอดีครับอันอื่นมีสกินเต็มบัวนะมากๆครับผมสวัสดีคุณคิโรคุงเป็นกิจกรรมที่เหมือนจะงง แต่ไม่งงนะสวัสดีคุณนีนัทโนผมสวัสดีคุณคิโรคุงสวัสดีคุณ ยูฮานามะด้วยผมสวัสดีคุณไทยสกายด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะถ้าใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า54สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผม